อึ๊บกระเป๋าตั้งแต่พี่พอใจเลยนะนี่ <laughs> ไปเดินค่ะ ใครชื่อไพลินยกมือขึ้น โอ้โห มาโรงเรียนคนแรกเลยนะเนี่ย ยังไม่มีพี่มาเลย อ้อมีพี่มาแล้ว ไปลากกระเป๋าเข้าห้องเรียนนะคะ ไปเดินไป คุณครูมายัง โอ้ไงครูหญิงมาแล้ว ไปเดินไปเลย ครูหญิงมาแล้วเดินไปดูในห้องชิ เรียกครูหญิงสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ยัง จ้าคุณแม่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วย ให้ไฟ ให้ใครมารับ
กับแม่รับ
ให้แม่รับใช่ไหม ไม่เอาป๊าป๊าเหรอ เอาป๊าป๊าไหม เอาป๊าหรือเอาแม่ ฮะ เอาแม่ โอเค Say bye bye bye.